เหมือนจะดันเพราะ
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาสอน ยิงบอทนะ
ต้องกระโดดยิงเย็ดเป็ด
ยิงแล้วมันได้อะไรมั่ง หนึ่งคุมปืนสองเราเอาเป้าไปเล็งตามตามที่มันจะออกมา สาม ทำให้เรา คุมควบคุมเมาส์ได้เก่งขึ้นนะครับ ให้ ขอห้านาที นี่ครับผมเวลาที่ฝึก
อุ้ย อีเหี้ยเม็ดเดียว
ที่ เราฝึกคุมเมาส์
อีเหี้ย
นะ มันจะทำให้เรา ฝึกคุมเมาส์ได้ถูกจุด เราสามารถเช็คได้ว่าตัวไหนจะออกมาทางไหน เพราะว่าเราฟังเสียง ที่จับอักเพราะว่าไม่มีปืน นะครับ เราฟังเสียงได้นะครับ
คอมมันไม่
ว่าจะเจาะทางไหน ซ้ายขวาหลัง เห็นไหม แล้วเราพยายามคุมปืนให้ดีๆนะ มันจะ ทำให้เราสามารถยิงได้แม่นขึ้นนะครับ
ติดเลยอ่ะเหี้ยมาเจอ
อืม
ไอ้หนุ่มหนุ่ม
พยายามกดคานเดินยิงก็ได้ เดินยิงไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ มันจะทำให้เรา คุมปืนแม่นขึ้น นะครับ แล้วก็กะจังหวะยิงได้ดีขึ้นนะครับ เราไม่จำเป็นต้องกดค้างยิงนะครับ กดยิงย้ำๆเอาก็ได้ครับ ยิงหนึ่งสองสามอย่างเงี้ยครับ พยายามไม่ต้องกดค้าง ถ้ากดค้างมันจะส่ายอย่างเงี้ย เราคุมปืนไม่ได้ แต่แล้วบางคนบางคนกดค้างแล้วกดคุมเมาส์ได้นะ อืม ถ้าเก่งหน่อยเขาจะกดค้างแล้วกดคุมเมาส์ได้นะ แต่ถ้าใครไม่เก่งก็แนะนำอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงกดค้าง ถ้ายิงเป็นชุดเอา ครับ เหมือนเหมือนที่เคยสอนที่เคยสอนที่เคยสอนทุยที่เคยสอนนะครับ ที่เคยสอน
โอ้
ในคลิปแรก
ยแรงจังเปย
ๆนี่ครับ
แรงจัง
ฝึกไปเรื่อยๆครับ
เฮ้ย
จะเก่งขึ้นยิงแม่นขึ้นแน่นอน
มันปิดตัวเสียงอ่ะเออตายตายแล้ว เฮ้ยมันตั้งเฮ้ย มืดมืดบีมืดบี มืดบี
โดนมีดฟันไม่ได้เออบอท
เข้าไปแล้วนั่น
บอทมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรายิงได้ขึ้นเรื่อยๆ แนะนำให้เล่นบอทเลเวลหนึ่งก่อนก็ได้ ถ้ายังไม่เก่งมาก แต่ถ้าใครเก่งแล้วเลเวลห้าไปเลย
ไปอยู่กับพี่เถอะ ไปอยู่ที่มึง
มันจะทำให้ เราควบคุม จังหวะเมาส์ได้ดีขึ้น แล้วก็ นิ่งขึ้น ดูตัวอย่างได้ นี่ไม่ได้ใช้มาโครนะครับ ไม่ต้องงง
อยู่ลานบี
มาโครไม่เป็นครับ
มันหลุด ตัวนึงอ่ะ
น่าดูไว้ ก็อยากให้สอนอะไรเพิ่มก็บอกได้ครับ ใต้คลิปเลย จะได้สอนเพิ่มนะ หลังจากนี้ก็ขอร้อยตัวก่อนแล้วก็ค่อยปิดคลิปละ
รถไฟรถไฟ
อ๋อบอทมันบอทมันก็เก็บปืนฮะ นี่บอทหรือไก่เนี่ย
รถไฟ
หนูดูไว้ฮะ อยากแม่น อยากแม่น อยากคุมปืนเก่ง พยายามฝึกเรื่อยๆครับ วันละนิดวันละหน่อย มันก็ทำให้เราแม่นขึ้นได้อะสิบเก้าตัว
เฉียงหนึ่งเฉียงหนึ่ง
ถ้าเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยครับพอดี
มืดมืดมืดเอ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 
ทางคลิปเอ็งเจิลซ้อมทีมอยู่ เก้าตัวสุดท้ายครับ สองตัวสุดท้ายนะครับผม ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
โอ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งบันไดกลาง
ส่วนใครที่
บันไดกลาง เจ็บเจ็บแล้วพี่อ่ะ
ยังคุมปืนไม่แม่นก็พยายามไปฝึกคุมปืนกันได้ตามที่พี่สอนได้เลยนะครับ
ซ้ายตัวเดียว เดินไม่แน่ใจปะซ้ายอ่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่แน่ใจอ่ะ